วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักข่าวซินหัวรายงานค่ะว่า เจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขของจีน เปิดเผยว่าโรคติดเชื้อในทางเดินหายใจที่พบมากในช่วงระยะนี้ มาจากสาเหตุเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่เป็นหลักค่ะ ส่วนการเจ็บป่วยอื่นๆ มีมาจากเชื้อไรโนไวรัส เชื้อไมโคพลาสมา เชื้อไวรัส อาร์ เอส วี และเชื้อไวรัสอะดีโนค่ะ โดยคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติจีน สั่งหน่วยงานท้องถิ่นดำเนินการวิจัยและรักษา รวมถึงประชาสัมพันธ์ข้อมูลสถานพยาบาลที่มีแผนกกุมารเวชศาสตร์ และคลินิกไข้ เพื่อช่วยผู้ป่วยให้เข้าถึงโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด จีนยังส่งเสริมการวิจัยและรักษาผ่านระบบออนไลน์ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ป่วย ใช้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มของโรงพยาบาลค่ะ ขณะนี้ที่รัฐโอไฮโอสหรัฐอเมริกา พบการแพร่ระบาดของโรคทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรง ที่กำลังระบาดมากขึ้นในจีนค่ะ โดยพบแล้วกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ราย นับตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงกว่าปกติ ขณะเดียวกันทางด้านเดนมาร์กและเนเธอร์แลนด์ ก็รายงานค่ะว่ามีการติดเชื้อโรคปอดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันค่ะ